ฝากเป็นเพลง ลอยเล่นลมไป
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัชชา เซี่ยงเจ๊น กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาราชบุรีค่ะ
รักเธอ ตราบนาน
ดิฉันเติบโตมาในครอบครัวที่นับถือศาสนาพุทธ ได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ ทุกครั้งที่มีโอกาส ดิฉันจะไปทำบุญที่วัดกับคนในครอบครัวอยู่เสมอ การทำบุญไหว้พระทำให้ดิฉันมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ดิฉันเป็นหนึ่งในเยาวชนที่มีใจรักในนาฏศิลป์ไทย ดิฉันมองว่านาฏศิลป์ไทยแสดงให้เห็นถึงความอ่อนช้อยและงดงาม จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำให้การแสดงนาฏศิลป์ออกมางดงามหากเราไม่ฝึกฝน ดิฉันฝึกฝนนาฏศิลป์ไทยหลังเลิกเรียนทุกวัน และมีความขยันหมั่นเพียรในการฝึกซ้อม เพื่อให้การแสดงแต่ละครั้งออกมาดีที่สุด ในบางครั้งอาจจะยาก แต่การแสดงทุกครั้งออกมางดงาม ได้รับเสียงปรบมือจากผู้ชม ทำให้ดิฉันมีแรงบันดาลใจ มีความสุขทุกครั้งที่ได้แสดงให้ผู้ชมได้ชม และดิฉันมีความสามารถด้านการแต่งหน้า ดิฉันนำเอาความสามารถนั้นมาต่อยอดในด้านนาฏศิลป์ไทย ในการแต่งหน้าทั้งแต่งหน้าตนเองและผู้อื่น ในการแสดงนาฏศิลป์ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและเป็นการฝึกฝนการสร้างอาชีพ
ตราบนาน อาสงไขย
ขอบคุณท่านคณะกรรมการ และคณะผู้บริหารที่ได้จัดกิจกรรมวัฒนธรรมวินิต และขอขอบคุณโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี ที่ได้ให้โอกาสดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมดีๆ ขอขอบคุณค่ะ